สวัสดีครับ ผมอู่โชคชลวัฒน์นะครับ พี่น้องครับ ใครอยากได้รถสวยๆ ราคาถูกๆ สภาพดีๆ มาฟังทางนี้กันเลยนะครับ คันนี้ราคาถูกๆ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาท คันนี้ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ให้พี่น้องไปใช้งานได้เลยนะครับยางดีทุกเส้นนะครับ เส้นไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะครับ มาดูรอบๆคันกันเลยนะครับ คันนี้ทำสีใหม่ทั้งคัน เช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะครับ เช็คระบบเบรก ระบบไฟ จุดรั่วซึมนะครับ เช็คระบบให้ทดลองดัมก่อนส่งมอบรถนะครับ แถมฟรีแบตเตอรี่สองลูกใหม่นะครับ ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง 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 ศูนย์ และ และ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้า จะพาไปชมคันไหนอีก โปรดติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ